สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub dot co dot th นะครับ หลังจากที่ท่านซื้อเครื่อง Save Time แล้วนะครับ ก็จะมีพนักงานจัดส่งสินค้าไปถึงที่บ้านท่านนะครับ ลักษณะ packaging ของกล่อง Save Time ก็จะเป็นลักษณะเป็นทรงสูงนะครับ กล่องก็จะมี สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นนอกก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาล ชั้นที่สองก็จะเป็นกล่องสีสีนะครับ ส่วนชั้นที่สามจะเป็นกล่องโฟมนะครับ ซึ่งบรรจุตัวเครื่องอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันครับ เมื่อเรา เปิดกล่องสีน้ำตาลออกนะครับ เราก็จะพบ อุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Food Processor นะครับ หรือว่าหัวบดสำหรับบดอาหาร หรือว่า ทำไอศครีมนะครับ ครับ อีกกล่องหนึ่งก็คือเป็นกล่อง ที่ เอาไว้ผึ่งอุปกรณ์หรือว่า Dining Rack นะครับ นะครับ เขาก็จะมีแยกมาต่างหากเป็นสองกล่องด้วยกันนะครับ ส่วนกล่องสีที่อยู่ด้านใน อยู่ด้านในนี้นะครับ วิธีการก็คือ ท่านก็ คว่ำกล่องลงไปเลยครับ คว่ำกล่องแล้วก็ยกขึ้นช้าๆนะครับ ยกกล่องสีน้ำตาลขึ้นช้าๆ ท่านก็จะเห็นกล่อง สีสีที่อยู่ด้านในนะครับ วิธีการก็คือให้เรา เปิดฝาด้านบนดึงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะพบคู่มือการใช้งานนะครับ วิธีการนี่คือให้ท่านคว่ำกล่องลงไปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นช้าๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านจับกล่องโฟมที่บรรจุเครื่อง Save Time นอนลงครับ เมื่อเราเปิดกล่องโฟมขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกับ ตัวเครื่อง Save Time นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เป็นถ้วยกรอง ถ้วยกรองหยาบนะครับ ไว้สำหรับทำสมูทตี้หรือว่าใครที่ชอบทานกากก็ใช้อุปกรณ์อันนี้นะครับ ส่วนถ้วยกรองละเอียดก็จะอยู่ในในเครื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น เหยือกสำหรับรองน้ำรองกาก มีแปรงทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เป็นตัวเครื่อง Save Time ที่เขาประกอบเป็นชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ยกตัวเครื่องออกจากกล่องโฟมนะครับ เขามีหูหิ้วด้านหลังนี้นะครับ เราก็ยกขึ้นมาเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ถอด อุปกรณ์ต่างๆกันครับ เราเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนนี่ก็คือฝาครอบกันฝุ่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไม้กด แล้วก็ถอดชุด ปล่องใส่ผักผลไม้หรือฝาปิดด้านบนนะครับ จะสังเกตว่า ด้านข้างเนี่ยครับ ที่บนฝาปิดเนี่ยจะมีลูกศร สามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ เขาจะตรงกับสัญลักษณ์ลูกศรกุญแจล็อกนะครับ วิธีการก็คือเราให้หมุนลูกศรตรงนี้ครับ ไปหาตรงลูกกุญแจ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็จับหมุนเลยครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ส่วน เกลียวกับชุดคั้นโถแยกน้ำแยกกากเนี่ย เราก็ใช้มือดึงขึ้นมาได้เลย นะครับ เกลียวเราก็ดึงขึ้นมาตรงๆครับ อันนี้เป็นถ้วยกรองละเอียดนะครับ ก็ดึงขึ้นมาตรงๆ แล้วอันนี้ก็เป็นโถแยกน้ำแยกกาก ในส่วนของถ้วยกรองละเอียดโครงใบปาดเนี่ยสามารถถอดออกมาได้แล้วนะครับ วิธีการก็คือ เขาจะมี mark ตรงนี้ครับ ใช่ไหมที่มันเป็นโป่งๆตรงนี้เป็นร่องๆออกมาตรงนี้ครับ เราก็หมุนไอ้เฟืองสองอันเนี่ยให้ตรงตรงนี้นะครับ หมุนมาให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ดึงออก สรุปอุปกรณ์ต่างๆที่เครื่อง Save Time มีมาให้มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็มีมอเตอร์นะครับ คู่มือการใช้งาน โถแยกน้ำแยกกาก ถ้วยกรองละเอียด พร้อมโครงใบปาด ถ้วยกรองหยาบ พร้อมโครงใบปาดนะครับ ที่บดอาหาร แปรงทำความสะอาด เกลียว ฝาปิดพร้อมช่องใส่ผักผลไม้ ไม้กดผักผลไม้ ฝาครอบกันฝุ่น เหยือกสำหรับรองกาก เหยือกสำหรับรองน้ำ พร้อมฟิลเตอร์กรองกากอีกชั้นหนึ่ง Dining Rack หรือที่ผึ่งอุปกรณ์เวลาเราล้างเสร็จแล้วมาผึ่งที่นี่ได้นะครับ ก็จะมีตัวฐานกับตัวเสา ก็ต้องเรียนว่าเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นนะครับ ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทลงมา ผมคิดว่าไม่มียี่ห้อไหนให้อุปกรณ์ครบครันเท่ากับยี่ห้อ Save Time แล้วครับ